วันนี้ก็ เป็นวันพระนะที่เราทุกคนทุกท่าน ได้มา เพื่อที่จะ ประพฤติปฏิบัตินะ วันหนึ่งคืนหนึ่ง นะเราก็ ทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำนะในวันพระ นะ สิ่งที่เราได้กระทำนี่นะ เราก็ มันอยู่ในจิตอยู่ในใจของเราทุกคน นะที่ ได้กระทำนี่เราเรียกว่าเป็นตปะเตชะ นะสะสมผลบุญ นะที่ ให้มันเกิดขึ้นนะเป็นอุปนิสัย ปัจจัยตามส่ง นะเป็นเสบียงบุญ นะทำแล้วก็ชื่นใจ นะทำแล้วมีกำลัง นะไม่หดหู่ไม่เสื่องซึม นะเราต้องสลัดสิ่งที่ เป็นข้าศึก ของความสงบ นะ บางทีเราท่านนะตอนแรกๆนะ อาจจะ นั่งสมาธิไม่ค่อยได้สวดมนต์นานๆรู้สึกง่วง นะรู้สึก ง่วงเหงาหาวนอน นะอย่างอาตมาภาพนี่เมื่อก่อนก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ นะสวดมนต์อยู่บ่อยๆนั่งสมาธิบ่อยๆมันจะมีความตื่น นะตื่นในจิตในใจนะ ไม่มีความง่วงเหงาหาวนอน นะไม่มีความเสื่องซึม นะมีสมาธิที่ตั้งมั่น อยู่ในการ นะสวดมนต์ไหว้พระนี่ ถ้าเรารู้สึกว่า สวดมนต์แล้วง่วงนอนนี่โอ้ นะเขาเรียกว่ากำลังเราถดถอย นะมีอะไร กำลังไม่ดีแล้ว นะกำลังไม่ดีเราก็ต้อง นั่งอยู่บ่อยๆนะเดินจงกรมบ้าง นะสลับกันไป นะนั่งสมาธิ15นาที นะ เดิน15นาทีนะที่ อาตมาภาพนะบอกไว้ให้เราให้ท่านทั้งหลาย นะประพฤติปฏิบัติกัน นะ อยู่ที่บ้านก็ทำได้ นะ อยู่ที่บ้านแต่อย่างว่าเนาะอยู่ที่บ้านมันก็มี อะไรที่ทำให้เราขุ่นเคืองใจก็มี นะเราก็ต้องรู้สภาวะอารมณ์ต่างๆนะสิ่งที่ชอบใจนะมากระทบ นะกับจิตกับใจของเรา นะ บางทีก็ชอบใจ บางทีก็ไม่ชอบใจ นะถ้าเรามีสติ นะสติที่ นะรู้นะ รู้ แล้วก็มันจะเกิดสมาธินะ ถ้าเรามีสติแล้วนะ มีความรู้ตัว นะ แล้วมันก็จะทำให้เรานั้น มีความคิดขึ้นมา ว่าในขนาดนั้นน่ะ เราชอบใจ หรือไม่ชอบใจ นะถ้าเราชอบใจก็ ดูอาการ ชอบใจนั้น นะ มันเกิดขึ้นนะมันทำให้จิตใจเราฟูขึ้น เสร็จแล้วสักพักหนึ่งมันก็ กลับสู่สภาวะเดิม นะกลับสู่สภาวะ เดิมนะไม่ตื่นเต้น นะไม่กระสับกระส่าย นะมีจิตใจ เป็นอารมณ์ ที่ตั้งมั่น นะอย่างเช่นความโกรธเกิดขึ้นเนี่ย โทสะ นะโทสะเกิดขึ้นไม่ชอบใจ มันขึ้นมาทำให้เรานั้น อะไรร้อนในอกร้อนในใจ นี่ เราก็จะได้รู้ว่านี่มันอาการอย่างนี้มันคือ อาการโทสะเกิดขึ้น มันมีความร้อนมีความหงุดหงิดมีความฟุ้งซ่าน นะอยากจะ ทำร้ายนะเห็นไหม ทำร้ายด้วยอะไร กายของเราเห็นไหม เอามือ ยกขึ้นง้าง ที่จะทำร้าย คนอื่นอย่างเงี้ย อันนี้ให้เรารู้สภาวะนั้นและต่อไปแล้วมันจะละเอียดขึ้น นะมันจะละเอียดยังไงอ่ะอารมณ์มันจะละเอียด นะ รู้ ถ้าเรามันเกิดขึ้นแล้วเราจะระงับได้ นะรู้เท่าทันอารมณ์ นะเท่าทันความรู้สึก นะอย่างเมื่อกี้นี้อาตมาภาพก็ก่อนจะขึ้นมานี่ก็เปิดดู Facebook นะเปิดดู Facebook ก็เจอ ภาพหนึ่ง นะเป็น Facebook ของ หน่วยกู้ภัย นะ ชื่อเฟซว่าแต่งหน้าศพ นะอาตมาภาพได้ดูเป็นประจำดูเพื่ออะไร ดูเพื่อที่จะปลงนั่นเอง นะเราเห็นแล้วเกิดความ อะไร เวทนา นะวันนี้เราได้ฟังธรรม นะการเกิดก็แสนยากนะเห็นไหม การเกิดขึ้นมานี่แสนยาก นะจะเกิดเป็นผู้เป็นคนได้ นะ อยู่จนอายุป่านนี้เห็นไหมนี่มันแสนยากขนาดไหน นะผ่านโลกผ่านอะไรมามากมาย นานับประการนะจนอายุมากขึ้นมากขึ้น แต่ ที่อาตมาภาพเห็นก็คือ เห็นศพเด็กนะเด็กทารกนะเพิ่งคลอดออกมาได้ ไม่กี่วันเห็นไหม ก็จาก หัวอกความเป็นพ่อเป็นแม่ไปแล้วเห็นไหม นะคนอยู่ข้างหลังก็คือพ่อคือแม่ ร้องไห้นะดูในวิดีโอ นะมีวิดีโอด้วยนะร้องไห้ร้องห่มแล้วก็ ทุกข์ใจ นะเห็นไหมการเกิดมาเป็นมนุษย์นี่แสนยาก นะเด็กทารกเกิดมาได้ ไม่กี่วัน ก็จาก คนเป็นพ่อเป็นแม่ไป อย่างนี้นะเห็นนะแล้วก็เห็นด้วย อนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหม ถ้าเราไปติดยึดก็เกิดเป็นความทุกข์ นะ นี่เราเห็นอย่างนี้แล้วเราก็ ปลง สังขาร นะเห็นนะแต่เราเห็นนะอยู่รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะอะไร นะก็ต้องย้อนกลับไป นะอตีตัง นะอตีตัง ก็คืออดีต นะอดีต ที่เราได้ทำคุณความดีไว้ใน ตั้งแต่ปางก่อน นะเห็นนะ นั่นแหละก็คือ เราทำดีแล้วนะ ทำให้เรานั้นมีชีวิตที่ยืนยาวมาได้ขนาดนี้ นะบางคนก็อายุ80บางคนก็อายุ70บางคนก็อายุ60นะ40บ้าง50บ้างอย่างเงี้ย เห็นไหมเพราะอะไร ก็คือ บุญของเรานั่นเองนะ ที่เราไม่เคยนะฆ่าสัตว์ นะตัดชีวิตทำให้เรานั้นมี ชีวิตที่ยืนยาว นะแต่บางคนบางท่าน เกิดมาแล้วนะเป็นอะไร นะร่างกายไม่สมประกอบบ้างนะปัญญาอ่อนบ้าง นะ แขนขา ขาดบ้าง นะบางคนก็ อวัยวะไม่ครบนะตาก็บอด หูก็หนวก นะยังเป็นใบ้อีกต่างหากนี่เห็นไหม นี่เป็นเพราะอะไรเพราะ บุพกรรมนั่นเอง นะที่อดีต นะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราไปทำอะไรกันนักหนาเห็นไหม ทำให้เรานั้นเป็นสภาพแบบนี้เห็นไหม เนี่ยแต่เรายังดี นะเรายังได้เกิดมา ครบถ้วน32ประการ มีปัญญาดี นะ แล้วก็ได้ นะได้เกิดมาแล้ว ก็ได้ดำรงชีวิตที่ยืนยาว นะได้เกิดมา พบพระสัทธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกต่างหาก นะเห็นไหม นะวันนี้ที่อาตมาได้เทศไป ได้พบพระสัทธรรม ก็ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้ปรินิพพานนานมาแล้ว นะท่านก็ ทิ้งอะไรไว้ นะ ทิ้งคำพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ท่านนะที่เราได้อ่าน นะได้สวดมนต์ถ้าเราพินิจพิจารณาตามธรรมแล้วเนี่ย นะถ้าเรา พิจารณาไปตามธรรมนี่โอ้มีแต่ความสุข นะ อย่างนี้นะก็ให้เราท่านทั้งหลายนะ สวดมนต์ก็เราก็สวดมนต์อยู่เป็นประจำนะ นั่งสมาธิ ให้ได้ฌานเลยนะ ที่ทิ้งสุดท้ายไว้ ขอให้ได้ฌาน แค่ ช้างกระดิกโห งูแลบลิ้นก็ยังดี นะถ้าเรา รู้สึก นะ แค่แป๊บเดียวเท่านั้น นะ จับอารมณ์นั้น ให้มั่นนะ จับอารมณ์ฌานนั้นให้มั่น นะมีความสุขมีความอิ่มเอิบใจนะ มีความปลื้มปิตินะ บางทีบางคนบางท่านนี่ นะบางทีเคยทำบุญแล้วมันปลื้มมันฟูมันจิตใจนะจำอารมณ์นั้นให้แม่น นะ จำอารมณ์นั้นให้แม่น นะ มันจะทำให้เรานั้นนะมีความสุขใน ไปสู่สุคติได้เลยทีเดียวนะ ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เลยนะ นี่ถ้าเราทำอย่าง จดจำนะในบุญกุศลที่เราได้กระทำนะเห็นใครทำบุญก็อนุโมทนา สาธุการ ในใจก็ได้หรือจะเปล่งออกมา ด้วยวาจาของเราสาธุนะขอบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำนะในวันนี้ นะรวมบุญกุศลให้เป็นดวงแก้วใสๆนะรวมทุกคนทุกท่านเนี่ยมีดวงแก้ว นะดวงแก้วใส นะอยู่ ในตัวเรานั่นแหละนะแต่เรามองไม่เห็นนั่นเอง นะมองไม่เห็น นะ ให้เรา ลองมโนภาพก็ได้คุณโยม นะลองมโนภาพว่า ดวงแก้วของเราอยู่ที่กลางอกของเรา นะอยู่ที่ดวงใจนั่นแหละหัวใจอยู่ตรงไหนก็ดวงแก้วก็อยู่ตรงนั้นนะตั้งไว้ให้สว่าง นะให้อยู่กลางใจ นะก็ระลึกถึงบุญ นะถ้าเราเกิดนะภัยอันตรายต่างๆนะให้เราลึกถึงนั่นแหละ จุดตรงนั้นนะเห็นไหม จุดหัวใจของเราเนี่ยให้สว่างไสว นะบุญนั้นจะทำให้เรานั้นผ่านพ้น อุปสรรคปัญหาไปได้ นะทุกวันนี้เราก็ เห็น นะสิ่งต่างๆมากมาย นะใน โทรศัพท์ของเราเนี่ยในข่าวต่างๆนะถ้าเห็นในสิ่งที่ดีก็ดีแต่ถ้าเราไปเห็นในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย มันก็ทำให้เรานะหม่นหมอง นะเราก็ต้องเพิ่ม กำลังจิตกำลังใจนั่นเอง นะกำลังจิตกำลังใจเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหน นะไม่ต้องไปหา นู่นหานี่มันอยู่ที่ตัวเรานั่นเอง นะจริงๆนะ มันอยู่ที่ตัวเรานั่นเอง นะแต่เราไปทำอย่างอื่นก็เป็นส่วนประกอบเท่านั้น นะ เป็นส่วนประกอบนะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย ความสุขมันเกิดได้ ด้วยใจของเรานั่นเอง นะเห็นไหม ไม่ได้อยู่ที่ ใครทั้งนั้นนะมันอยู่ที่ตัวเรา นะถ้าเราประพฤติปฏิบัติอย่างเงี้ยอยู่ในศีล นะ อยู่ในศีลนะ เจริญปัญญามันก็เกิดขึ้น นะเห็นไหมศีลสมาธิ นะ และปัญญามันจะเกิด นะเห็นไหมถ้าเรา รู้อย่างนี้แล้วเนี่ย นะทำให้เรานั้นมีความสุขได้ โดยที่เราไม่พึ่ง สิ่งของเลยนะเห็นไหม นะสิ่งของก็คืออะไร บ้าน นะรถ นะที่สิ่งที่จับต้องได้ นะในโลกใบนี้ก็ นะ บ้านหลังใหญ่ๆนะรถคันสวยๆงามๆนะพอจับแล้วเป็นยังไง พอได้มาก็เกิดความทุกข์อีก กลัวบ้านจะไฟไหม้ นะกลัวบ้านของเราจะเป็นของคนอื่น เป็นทุกข์ไหมอ่ะ ทุกข์นะ กลัวรถของเรานั่น กลัวจะไปชนนะเห็นไหม ได้รถมาคันใหม่ๆคุณโยมตอนที่คุณโยมได้มาใหม่ๆนี่โอ้ยประคบประหงมเป็นอย่างดี นะไม่อยากให้อะไรมา นะทำสีรถให้มันหม่นหมองนะไปเฉียวไปชน เกิดความทุกข์ไหม เกิดเนี่ยนะ นี่นั่นแหละ ของต่างๆในโลกใบนี้ก็เป็นของโลกเท่านั้นเอง นะมันก็อยู่ใน ผืนพิภพนี้เท่านั้นเองนะถ้าเราสิ้นลมหายใจไปแล้ว หอบไปก็ไม่ได้ ไง แม้เงินสัก1 บาทที่ใส่ไว้ ในปากของเราก็เอาไปไม่ได้ นี่ ฉันใดฉันนั้นนะคุณโยม เนี่ยให้เราพินิจพิจารณาโดยท่องแท้นะ หลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ท่าน ที่ทรง บอกไว้นะเพราะท่านเป็นผู้ แจกแจงเป็นผู้ชี้แนะ เป็นผู้ที่ สอนเรานะ สอนแล้วสอนอีกสอนแล้วสอนอีกนะแต่ เรามันโดนอะไรครอบงำกิเลสนั่นเอง นะกิเลสนะ ความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็น นะมันกันเอาไว้มันทำ เลยทำให้เรานั้นไม่เข้าใจ นะในหลัก คำสั่งสอนนะ เพราะเราไปหลงยึดติดนั่นเองนะยึดติดว่านี่เป็นของเรา นะ อันนี้ผัวเราอันนี้เมียเรา อันนี้บ้านเรา นะอันนี้ลูกเรา อันนี้หลานเราอันนี้วงตระกูลของเราเนี่ยเห็นไหม เนี่ยถ้า เราปล่อยวางได้มันก็ไม่ทุกข์กันสิ นี่เห็นไหม นี่เราไม่ต้องไปทุกข์เลยนะ เราก็อยู่ มาดูจิตดูใจของเรานั่นเอง นะทำใจให้ว่างเข้าไว้ นะทำใจของเราให้ว่างเข้าไว้ นะพิจารณาอยู่อย่างนี้นะมันก็ไม่เกิดความทุกข์ไม่เกิดความหม่นหมองใจ นะเราก็ ถ้าไป ด้วยอาการเช่นนั้นนะไปดีแน่นอน นะแต่ถ้าเราไปด้วยอาการอย่างที่ว่า อันนี้คือของกู อันนี้คือของกูนะรถของกูบ้านของกู นะ ผัวของกูเมียของกูเป็นยังไง วิญญาณนะ จิตของเราก็ไม่สุขไม่เป็นสุขนะ ตายไปแล้วนะร่างกายของเรานี่ก็แตกสลายไปแล้ว แต่วิญญาณยังยึดมั่นถือมั่นนี่ นะถ้าเป็น ถ้าเป็น เราตายอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย จิตของเราเนี่ยยังยึดติดอยู่ ก็เป็นเปรตเฝ้าบ้าน เห็นไหม เนี่ยเคยได้ยินไหม บางคนบางท่านก็เคยได้ยิน ยังติดอยู่อย่างพระ ในสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์ นะก็ทรงบอกไว้นะว่า มีพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง นะได้จีวรผืนใหม่ จีวรผืนนั้น นะยังใหม่อยู่เลย นะแต่ พระภิกษุสงฆ์นั้นมีอะไร ป่วยกำลังจะตายนะจิตตอนที่จะดับไป ยังยึดติดกับผืนผ้านั้นนะ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นอะไรรู้ไหม เกิดเป็น สัตว์เล็กๆนะ ติดอยู่กับผ้านะ อาจจะเป็นเห็บหมัดก็ได้ นะยังติดอยู่กับผ้าอยู่เป็นเหลือบเป็นไร นะพระพุทธองค์ทรงรู้นี่ว่า พระรูปนี้ได้ตายไปแล้ว แล้วก็เกิดมาเป็นตัวสัตว์นะพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า พระภิกษุทั้งหลายอย่าเพิ่งเอาผ้าผืนนี้ไปนะ ให้รอ7 วัน นะให้รอ7 วัน พอ7 วันปุ๊บเอาไปใช้ได้เพราะอะไร เพราะสัตว์ ตัวเล็กๆนั้นอยู่ได้แค่7 วันนะเพราะเขายังติดยังยึดอยู่เห็นไหม อันนี้ก็เป็น เรื่องจริงๆที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะมีอยู่ในพระไตรปิฎกเห็นไหมขนาดเป็นพระเลย ยังจิตยังติด นะยังติดอยู่ นะยังชอบใจในผืนผ้านั้น นะยังห่วงยังอาลัยอาวรณ์ เห็นไหมขนาดเป็นพระนะ แต่เรานี่เราต้องสลัดนะ สลัดสิ่งต่างๆนะที่ความเป็นห่วงเป็นใย อาจจะเป็นห่วงลูกอาจจะเป็นห่วงหลาน นะอาจจะเป็นห่วงทรัพย์ สิ่งของพื้นดิน นะพื้นสวนไร่นา ต่างๆอย่างเงี้ย มันทำให้เรานั้นขุ่นมัว นะเราก็ไป ไม่ดีนั่นเอง นะไปไม่ ไปที่ชอบที่ชอบอะไรเนี่ยนะ คนตายไปแล้วก็บอกไปที่ชอบที่ชอบนะ เนี่ยแต่ตอนอยู่ไม่ให้ไป นี่เห็นไหม แต่ตายไปแล้วบอกให้ไปที่ชอบที่ชอบ นะอันนี้ก็ เตือนสตินะเตือนจิตเตือนใจเรานั่นเอง นะ ให้ หลงยึดติด นะ ก็พอแค่นี้ นะ เดี๋ยวเราก็เอาบทปลงสังขารขึ้นมานะ อันนี้เตือนจิตเตือนใจ นะ ก่อนจะนอนนี่ หลับสบาย นะ เพราะเราปล่อยแล้ว ปล่อยวางแล้วนะ